เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Blue Archive กับช่วงรีวิวสั้นๆกันอีกเช่นเคยก็นะ กว่าจะได้ L ทู ดี ชิโรโกะมาก็เสียไปเยอะนะ ค่าความสัมพันธ์ตั้งเก้ากว่าจะได้มา แต่ก็คุ้มอยู่ โอเค ไปดู skill ดีกว่า เอาละครับ ก็มาอยู่หน้า status ของชิโรโกะแล้ว จะเห็นว่าผมไม่ได้ปั้น tier นะ ก็เพิ่งเปิดได้นะ ก็เลยไม่ได้ปั้นแต่ทดสอบรีวิวมาแล้วแหละ ก็มาดูค่า status พื้นฐานก่อนเลย ค่า status พื้นฐานก็ถือว่า balance ดีนะ ทุกอย่างไม่ได้เยอะอะไร คงจะเด่นที่ค่าโจมตีเหมือนเดิม สมกับเป็นตัว damage นะ ก็ไปดู skill ดีกว่า skill เอ็กซ์ สร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมาย คือหนึ่งเป้าหมายเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะ ถ้าเป้าหมายตัวแรกตายก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถือว่าอันเนี้ยดีเลยแหละ ใช้ค่า cost แค่สอง ส่วนตัวคูณก็เยอะนะ ข้อเสียตรงที่ damage ตั้งต้นมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะนะ ไปดู skill กันดีกว่า
ユニット起動。この辺に確か。
โอเคครับ ก็มาดู skill ต่อไป สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีทุก ยี่สิบห้า วินาที ก็เป็นการปาระเบิดแบบดิบๆเลยนะ ไปดู skill กันดีกว่า
銀行が。行くよ。この辺に。
โอเคครับ มาดู skill เดี๋ยวมาดู skill ต่อไป เพิ่มค่า cri นี่มันเหมาะกับตัว damage สุดๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ skill รอง เมื่อโจมตีทั่วไปมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาที cooldown ยี่สิบห้า วิ อันนี้ก็ไม่ได้ดูความจำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะเราใช้ชิโรโกะในการ spam skill มากกว่านะ โอเค ไปดูการอัพดาวกันดีกว่า การอัพดาวก็ส่วนตัวผมคิดว่าจะให้ชิโรโกะเป็นสามดาวอย่างเงี้ยต่อไปดีแล้วครับ แต่สำหรับคนที่เนี่ยฟาร์มภารกิจบ่อยๆเหมือนผมเนี่ย ตอนนี้ตั้งห้าสิบเศษละ ไม่แน่อาจจะเป็นสี่ดาวตัวหนึ่งของทีมเลย แต่ถ้าใครไม่อยากแลกเศษในร้านค้าเนี่ย ก็ทำไว้แค่สามดาวก็ได้นะ ส่วนสี่ดาวเนี่ยสำหรับคนที่แลกเศษบ่อยๆ ก็น่าจะมาแลกกับสี่ดาวได้ แต่ผมไม่ได้แนะนำถึงห้าดาวหรอกนะ โอเค ไปดูการใช้งานดีกว่า การใช้งานจะเห็นได้ว่าอยู่ที่เมืองเป็นหลัก ก็ถ้าในเมืองเป็นหลักก็ในด่าน ด่านเนื้อเรื่องอ่ะ ด่านเนื้อเรื่องหลัก อันนั้นก็น่าจะได้ใช้อยู่ ไม่ใช่เนื้อเรื่องที่อ่านนะ เอาเนื้อเรื่องที่เราผ่านอ่ะ อ่า แล้วก็ raid boss สีแดงที่อาจจะมาในอนาคตนะ ก็อาจจะได้ใช้ชิโรโกะ ก็เอาไว้ spam skill รัวๆนะ ถึง damage นางจะไม่ได้แรงขนาดนั้นก็เถอะ ก็สำหรับ L ทู ดี ของนางก็ได้ตอนที่ค่าความสัมพันธ์เก้าอะนะ เผื่อใครอยากได้ โอเค ก็มีแค่นี้แหละสำหรับการรีวิวชิโรโกะ ไปดู L ทู ดี กันดีกว่านะ ไปกันโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย
何かやってほしいことある？何を考えてるのか気になる。